พระพิฆเนศ
ดังๆดังๆหน่อย
ขอให้ลูกได้เจอนายเสรีอุตุ้ม
ดังๆนิดนึง
ในภาย
มีป่วยอะไรไหม
เขาหลังจากที่หายจากโควิดไงแล้ว
อืม
ร่างกายเขา ไม่ปกติแล้วอ่ะ
เขาเป็นไหม
เป็น
อ๋อเป็นโควิดมาก่อน่
ใช
แล้วยังไงต่อ
แล้วทีนี้ก็ แขนขากล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างเงี้ยไม่มีแรงแล้วก็บ่นว่าปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมคืออาการหลังโควิด
ใช่แล้วก็ทำงาน
อ๋อ
ทำมั่งหยุดมั่งอะไรทำงานไม่ได้เต็มที่
อืมเขาเครียดตัวเขาเองถูกไหม
ก็เครียดใช่
เครียดตัวเขาเองถูกไหมแล้วบอกเป็นโรคซึมเศร้าถูกไหม
ไม่น่าจะเป็นนะ
หรือว่าเครียดเรื่องตัวเองนี่แหละ
ก็ จะเครียดเรื่องตัวเองนี่แหละมั้งเรื่อง
อืม
ที่ร่างกายไม่แข็งแรงอ่ะ
คือไม่ปกติหลังเป็นโควิดมาถูกไหมอ่ะเออแล้วหายไปเมื่อไหร่หายยังไง
ใช่ใช่ ก็หายเมื่อวันจันทร์
วันจันทร์ที่ผ่านมานี่เหรอตอนกี่โมง
ใช่ ก็ยามเขาบอกว่าเดินออกโรงงาน
อืม
ประมาณ9 โมง
9 โมงเขาปั่นจักรยานมาป่ะ
ปั่นจักรยานมาครบเลย
อ๋อปั่นจักรยานออกมาจากโรงงานใช่ไหม่
คน ใช
แล้วมาเจอยังไงอะใครมาเจอ
แล้วไอ้คนที่ขายไอ้พวกลูกชิ้นอ่ะอยู่กลางซอยเขาบอกเห็นปั่นจักรยานมานี่แหละ
อ๋อคือออกมานี่
แต่ว่าใช่แต่ว่าไม่ได้ทักไม่พูด
พุท
แล้วคนที่เขาไปตลาด
อืม
แกเดินไปเดินมาอย่างนี้เราก็ไม่รู้
เดินอยู่ตรงประตูน้ำเนี่ยนะเหมือนคนเครียดใช่ไหมเดินไปเดินมา
อาจจะเป็นอย่างนั้น
เห็นบอกน่าจะเห็นบอกจอดจักรยานทิ้งไว้
แต่จักรยานคนไม่เห็น
คนไม่เห็นแล้วนี่เราเลยมาตามหากันใช่ไหม ตามกี่วันแล้วเนี่ย
ก็ตามตั้งแต่วันรถแหละวันที่หายแหละตอนเที่ยงอ่ะ
ตาม3 วันแล้วดิ
แค่เป็นเพื่อนร่วมงานกันเฉยๆค่ะ
ได้ข่าวเมื่อคืนเราฝันเหรอฝันเห็นเหรอ
ใช่ค่ะ
ฝันเห็นยังไงเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็ฝันเห็นแค่ว่าตาน่ะจะอยู่ลอยอยู่ที่โคลนลอยเหนือโคลนแต่แกจะนอนหงายหน้า
อืม
แล้วก็จะมี เหมือนอะไรขาวๆปิดที่หน้าแกแล้วก็ถัดไปจากแกจะเป็น
อืม
เหมือนกองขาวๆหนูไม่รู้ว่าคือกองอะไร แล้วก็ถ้ามองออกไปฝั่
อืม ฝั่งแม่น้ำ
งซ้ายใช่จะเป็นแม่น้ำเวิ้งใหญ่ ๆ เลย
เหมือนบริเวณแถวนี้ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่แกไม่ได้อยู่ที่น้ำแกลอยอยู่ที่โคลนแกติดอยู่ที่โคลน
เหมือนชายแต่เหล่งอะไรพวกเนี้ยนะ
ใช่ใช่เหมือนชายเลนอย่างเงี้ย
แล้วในฝันเขาพูดอะไรกับเราไหมหรือว่าเขา
ไม่ได้พูดค่ะ แค่ว่ามันจะมีผู้ชายคนตัวเล็กๆแต่หนูไม่ได้เห็นหน้าแค่เป็นผู้ชายตัวเล็กๆแล้วก็พูดบอกว่าเจอตาแล้ว
อืม
แล้วหนูก็สะดุ้งตื่น
อ๋อ ตอนกี่โมงที่เราฝัน
น่าจะประมาณเกือบ6 โมงแล้วค่ะ6 โมงเช้าใช่
6 โมงเช้า6 โมงเช้าเนี่ยเช้าวันเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ